วาเลนไทน์ถ้าเราไม่ใช้คำว่ารักเราใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่าพี่เกียวใหญ่
เฮ้ยสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องลีโอครับ
น้องลีโออันนี้เราอยู่บูธไหนคะ
อยู่ เอ็ม หนึ่งเจ็ดศูนย์
โสดไหมจ๊ะ
โสด
เฮ้ยแล้วสเปคเราประมาณไหนคะบอกหน่อย
พี่บูตรงข้าม
อ่ะเข้าเรื่องเลยวันวาเลนไทน์ถ้าเราไม่ใช้คำว่ารักเราใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่าพี่เกียวใหญ่ พี่เกียวใหญ่
เฮ้ยเราต้องขายของตัวเองนะเราจะขายของให้เขาไม่ได้นะ
มันคือความลับที่
อ่า
เรายินดีมอบให้
โอ้ยโอเคมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีอะไรอยากจะบอกพี่เกียวใหญ่ไหมคะ
แอบมองมานาน
อ๋อขอบคุณนะคะ
Hey Beauty
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออินเดียนค่ะ
น้องอินเดียนอ่ะอยู่บูธอะไรคะ
อยู่บูธไม่อร่อยให้ต่อยเกี๊ยวค่ะ เอ็ม สองหกศูนย์ ค่ะ
อ่ะขายหน่อยเราบูธเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีเกี๊ยวซ่าเป็นต้นตำรับค่ะ แล้ว
ก็มีชีส dip แล้วก็ซอสเกาหลีค่ะ
เกี๊ยวกับเราอะไรอร่อยกว่า
เกี๊ยวแล้วกันค่ะ เกี๊ยว
โสดไหมคะ
มีแฟนแล้วค่ะ
โอ้ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสอบถามหน่อยละกันวันวาเลนไทน์ถ้าไม่ใช้คำว่ารักเราจะใช้คำว่าอะไรคะ
ไอเกี๊ยวอยู่ค่ะ
เอ้ยเอาสิแฮชแท็กไอเกียวอยู่แล้วนะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ Hey Beauty.